สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็มาสวัสดีในเช้าวันที่ 10เนาะค่ะเนาะวันที่ 10 กันยา 2567เนาะค่ะมื้อนี้ก็มีแนวทางเซียนน้อยมาฝากเนาะค่ะ มีแนวทางเซียนน้อยเด้อค่ะเด้อเซียนน้อยงวดที่ผ่านมาก็เข้าเนาะค่ะเนาะ เซียนน้อยงวดที่ผ่านมาเข้าเด้อค่ะ ตัวเลขเซียนน้อยเนาะค่ะเนาะก่อนอื่นก็ กราบสวัสดี FC พ่อแม่พี่น้องในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ในช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะเนาะช่องถุงเงินพารวยก็จะมีแนวทางดีๆ มาฝากเนาะค่ะ แนวทางดีๆมาฝากนะคะ เป็นแนวทางของ เซียนน้อยแล้วก็ FC ใจดีนะคะ คลิปนี้จะเป็นแนวทางของเซียนน้อยและ FC ใจดีเนาะค่ะเซียนน้อยงวดที่ 1 กันยาเนาะค่ะเข้า งวด1กันยานะคะเซียนน้อยเข้าที่49นะคะ เข้าที่49เนาะเข้าที่49นะคะ ใครที่รอติดตามก็มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ เข้าที่49งวด1กันยานะคะ1กันยาดูหัวข้อเด้อค่ะเด้อ เบิ้งหัวข้อนะคะเนาะ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขของเซียนน้อยแล้วก็ FC ใจดีเนาะค่ะ ก่อนที่จะดูตัวเลขของเซียนน้อยและ FC ใจดีนะคะ เดี๋ยวนะขอดูก่อน ขอดูตัวเลขก่อนนะคะ ผู้ใดรอเลขของป้าไม้เนาะค่ะรอเลขของป้าไม้ยังไม่มานะคะ ป้าไม้ยังไม่มาเด้อค่ะเด้อ ใครที่รอเลขป้าไม้เนาะค่ะเนาะเลขป้าไม้เนี่ยค่ะ ที่ว่าให้แบบนี้นะคะ ยังไม่มาเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่เด้อค่ะ เด้อไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ เพราะว่า ป่านนี้คือโทรไปแล้วเนาะค่ะ โทรไปแล้ว แต่แกบอกว่าเขายังไม่ให้มานะคะเขายังไม่ให้มาเนาะ เพราะฉะนั้นเรามาเอาตัวเลข เรามาเอาตัวเลขของ FC ใจดีเนาะค่ะ กับเซียนน้อยเนาะค่ะเนาะ FC ใจดีเนาะค่ะ FC ใจดีบนล่าง บนล่างกลับด้วยวิ่ง8เด้อค่ะเด้อ FC ใจดีบนล่างกลับด้วยวิ่ง8วิ่ง8เด้อค่ะบ่รู้ว่าตอนนี้มีข่าวมาว่า8ดับ มีข่าวมาว่า8ดับนะคะ แต่ ดับไม่มีในกองฉลากเนาะค่ะเนาะผู้ใดเชียร์ดับกะบ่ต้องจัดเนาะค่ะเนาะใครเชื่อเลขดับก็ไม่ต้องจัดนะคะ เพราะว่า ถุงเงินพารวยก็ชอบนะ ชอบเลขดับนะคะ แต่ว่าถุงเงินพารวยก็เล่นหมดเนาะค่ะเนาะถุงเงินพารวยก็เล่นหมดทุกตัวนะคะ คือไม่สนใจเลขดับ เพราะว่าโดนเลขดับกินมา3ครั้งนะคะ โดนเลขดับกินมา3ครั้งเพราะเลขดับเด้อค่ะเด้อได้เลขมาแต่ว่าบ่เอาย้อนเลขดับ ได้เลขมาบ่เอาย้อนเลขดับเนาะค่ะเนาะต่อไปนี้ก็คือบ่สนเลขดับเนาะค่ะ แต่ถ้าผู้ใดมักเลขดับก็ไม่ต้องจัดนะคะ เพราะว่าพี่ FC ใจดีเลขดับนะคะ เป็นเลขดับเลยนะ แต่ว่าเขาจะเอามาปล่อยนะคะ แต่ตามที่มีข่าวมาว่าเลข 8 เป็นเลขดับ แต่พี่ FC ใจดีวิ่ง 8 นะคะ ใครสะดวกจดจดเลยนะคะ พี่ FC ใจดี งวดนี้วิ่ง 8 บนล่าง วิ่ง 8 บนล่างนะคะ มี 80 81 89 86 นะคะ เลขไม่เยอะนะคะ เลขไม่เยอะนะ เลขน้อยคู่เด้อค่ะเด้อ เลขน้อยคู่นะคะ ของพี่ FC ใจดีเด้อค่ะ เลขมี 8 คู่ ผู้ใดมักของพี่ FC ใจดี พี่ FC ใจดีงวดที่ผ่านมาไม่เข้านะคะ แคปหน้าจอเลยค่ะ แคปหน้าจอนะคะ FC ใจดีเนาะค่ะเนาะ พี่ FC ใจดีงวดที่ผ่านมาไม่เข้า แต่งวดนี้มีลุ้นนะคะ งวดนี้มีลุ้นนะคะ ชอบตัวนี้นะคะ พี่ FC ใจดีชอบ 18 นะคะ ชอบ 18 เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเป็นเลขเซียนน้อยนะคะ เลขเซียนน้อยงวด 1 กันยานะคะ เข้าเด้อค่ะเด้อ เข้าที่ 4994 เข้าตัวกลับเนาะค่ะเนาะ เข้าตัวกลับนะคะ เลขเซียนน้อยนะคะ เป็นเลขฝันด้วยเด้อค่ะเด้อ เลขฝันด้วยนะคะ เพิ่นฝันว่ามีคนเอาตัวเลขมาให้เนาะค่ะ ฝันว่ามีคนเอาตัวเลขมาให้เด้อค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่เด้อค่ะเด้อ ฝันคืนวันโกนนะคะ แล้วก็รีบเอามาลงในช่องเลยนะคะ ฝันคืนวันโกนโทรมาแต่เช้านะคะเนาะ นี่อัดคลิปสดเลยเด้อค่ะ อัดคลิปสดเลยนะคะ ฝันคืนวันโกนนะคะ เลขฝันเด้อค่ะเด้อ ฝันว่ามีคนเอาเลขมาให้ บ่ฝันหลายเนาะค่ะ ฝันว่ามีคนยื่นเลขให้เด้อค่ะเด้อ มายื่นอยู่ในบ้านของแกนะคะ เลขตัวนั้นนะคะคือ 590 590 นะคะ 590 ตัดให้ด้วยนะคะ คือ 560 นะคะ อย่าลืมนะคะ 9 กับ 6 ถามว่าตัวเดียวกันไหม บางทีมันกระดกหัวนะคะ บางทีกระดกหัวเนาะ สองตัวนะคะ สองตัว สองตัวนี่ถุงเงินพารวยไม่ตัดให้นะคะ 59 กับ 56 ไม่ตัดให้เด้อค่ะเด้อ ให้ไปตัดกันเองเนาะค่ะเนาะ ให้ตัดกันเองนะคะ ให้ตัดกันเอง ถ้าเข้า ถ้า 559 เข้าก็ถือว่าเข้านะคะ แต่ให้ตัดกันเอง ล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับ ล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับ แต่ว่ากลับไว้ก็ดีนะคะ กลับไว้ก็ดีนะ กลับไว้ก็ดีเด้อค่ะเด้อ ล่างตรงๆ ไม่ต้องกลับ มี 14 84 19 89 ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะ เพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ เพราะทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะเนาะ ช่องถุงเงินพารวยก็มีหน้าที่เอามานำเสนอเนาะค่ะ ช่องถุงเงินพารวยก็มีหน้าที่เอามานำเสนอ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะผ่าน ผู้ใดชอบของเซียนน้อยในคลิปนี้ก็จัดไปเนาะค่ะเนาะ เลขเซียนน้อยนะคะ เลขเซียนน้อย แคปหน้าจอได้เลยค่ะ แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอนะคะ ดูหัวข้อเด้อค่ะเด้อ ดูหัวข้อนะคะ มีลมไหมเนาะเนี่ยค่ะ ของเซียนน้อยนะคะงวดที่ผ่านมาเข้าเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเข้านะคะ แล้วก็งวดนี้นะคะ ดูเลยค่ะ เรียบร้อยเด้อค่ะเด้อเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ก็ใครที่เข้ามาเจอคลิปของเซียนน้อยก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ใครที่สนใจอยากเปิดดวงกับช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ ก็ทักมาได้ที่ WLK 246เนาะค่ะเนาะ WLK 246เด้อผู้ใดสนใจอยากมาเปิดดวงเนาะค่ะ ใครสนใจอยากเปิดดวงกับช่องถุงเงินพารวย ก็เข้ามาได้นะคะ ก็ทักมาได้ WLK 246เนาะค่ะ ดูสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะ ดูสี่ตัวท้ายบัตรประชาชน สี่ตัวท้ายบัตรประชาชนบอกได้นะคะ ว่าดวงเราจะไปแบบไหนไปยังไงนะคะ ยิ่งถ้าใครมีเลข7ติดกับเลขตัวไหนเนี่ย ยิ่งต้องรีบเปิด เพราะว่าบางทีอ่ะเรารู้ก่อนว่าดวงเราเป็นแบบไหนเราจะไม่ต้องไปทำเซ็นค้ำกู้ให้ใครแบบนี้ค่ะ โดยจะได้ชะลอไว้นะคะ เพราะเรารู้ว่าเฮ้ย ดวงเราเป็นแบบนี้นี่ดวงเราเป็นแบบนี้เพราะเรามีเลข7นะคะ7ไปติดกับอะไร เจ้าเจ๊งจนไหมนะคะ หรือดวงเรามีเลข8มีเลข5อู้เลข8คืออะไรนะคะ เราก็จะรู้ได้ เลข5คืออะไรเราก็จะได้รู้นะคะ ว่าเลข5มีแบบไหนแบบไหนนะคะ เราก็จะได้รู้นะคะ อย่างน้อยเราดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ไม่ได้ว่าดูเพื่อแบบหลงงมงายหรืออะไรแบบนี้ แต่ดูเพื่อเป็นแนวทางและเอาไปแก้ไข มีวิธีแก้ไขให้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าโชคลาภไม่มีต้องเอาไปทำยังไงคะแม่หมอบอกด้วยค่ะ อาจารย์แอลบอกด้วยค่ะ ก็จะได้มีวิธีแนะนำให้นะคะ และทุกคนที่เข้ามาเปิดดวงทุกคนจะได้ตัวเลขไปทุกคนนะคะ ตัวเลขได้มาจากไหน ได้มาจากเรานะคะ ได้มาจากสีตัวท้ายบัตรประชาชนของเราหรือวันเดือนปีเกิดนี่แหละนะคะ อาจารย์แอลก็จะบวกสีตัวท้ายบัตรประชาชนพร้อมวันเดือนปีเกิดมาให้เรา แล้วก็เป็นตัวเลขของเรานะคะ แต่ละคนจะได้ตัวเลขไม่เหมือนกันนะคะ อย่างเมื่อวานเข้ามาเปิดประมาณ10คนนะคะ แต่ละคนไม่ได้ตัวเลขเหมือนกันนะ แล้วทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ดวงนะคะ ขึ้นอยู่ที่ดวง ตัวเลขบางคนอาจจะตรงกันนะคะ เปิดดวง10คนอาจจะเลขตรงกันสัก4คนก็ถูกไปแล้วประมาณนี้นะคะ หรือเปิดดวง5คนนะคะ ตัวเลขอาจจะตรงกัน2คนก็อาจจะมีสิทธิ์ถูกนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเลขของเรานะคะ ขึ้นอยู่กับตัวเลขของเราเนาะ ใครที่สนใจอยากเปิดดวงก็ทักมาได้นะคะ WLK 246หรือใครที่นะคะ หรือใครที่ อยากวางตัวเลขแนวทางในช่องถุงเงินพารวย โอ้ยสงสารช่องนี้จังเลยช่องน้อยๆนะคะ ตัวเลขยังไม่ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเอาตัวเลขมาให้แบบนี้ก็ได้นะคะ เอามานำเสนอได้นะคะ คลิปต่อไปเป็นคลิปต่อไปนะคะ เป็นคลิปของอาจารย์ปริศนาและพี่ชายใจดีลำไปมาศนะคะ พี่ชายใจดีลำไปมาศแล้วก็อาจารย์ปริศนานะคะเนาะ อาจารย์ปริศนานะคะ คลิปต่อไปนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ใครที่เข้ามาเห็นคลิปเซียนน้อยและพี่ FC ใจดีนะคะ คลิปเซียนน้อยและพี่ FC ใจดี ก็ขอให้ทุกคนโชคดีโชคดี สิ่งที่คิดสิ่งที่รอสมหวังนะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ช่องถุงเงินพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ